สบายดีพี่น้องเบิร์ดสกูสุคนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง คือเหมือนมืดเฮ้ย
เข้ามารับชมช่องกานาตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีของขวัญหยังเฮ้ยให้
ตาเอ
ให้แม่ย่าเด้อพี่น้องเด้อ
อ้นซื้ออันนี้พี่น้องหาหญ้าเลยพี่น้องให้กะหน้าเอาไปให้ อ้นบ่ได้ไปเองพี่น้อง เพราะว่า น้องเมฆเนาะมันแดดขี่รถจักรเนี่ย แทนแทนแทน
เป็นสิ้นเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อสินงามไปให้หญ้าเด้อพี่น้องเด้อให้เราตัดเอา
เขาเอิ้นสิ้นหยังเด้อสิ้นไหมบ่
อืม
สิ้นไหมแม่นบ่
จักสีไหมอีหยังล่ะข้อยก็บ่ฮู้เด้ข้อยก็เห็นมันงามดี นะพี่น้อง ให้หญ้าเราตัดใส่ มันยังมันยัง เด้ งามบ่พี่น้อง สินบ่ทันยิบ ให้เราไปยิบเอาเฮาบ่ฮู้ขนาดอันแอวขนาดอิหยังของเราเนาะ คันฮู้ก็สิยิบให้เลย
แม่นล่ะ
อันนี้บ่ฮู้เลยบ่ได้ยิบให้เด้อพี่น้อง
ให้เพิ่นไปหยิบเอง ให้เพิ่นใส่ลงวัดลงวานะพี่น้อง
ใส่บัดนี้ออกพรรษานี่แหละเพิ่นใส่ลงวัด
อืม
ซื้อคู่กัน
หานหานหานทางนะอยู่ว่าขออภัยเลยพี่น้องเอ้ย เดเสือกะ
เสื้อขาว ให้กระนาเป็นคนเอาไปให้ เจ้าว่าสิน้อยพูดบ่เฮ้ย
อืม พอดีพอดีเราเจอจอย
คันแม่นว่าอันให้เราลองใส่เด้อคันบ่พอดีเลยเอาคืนมาแล้วข่อยสิไปเปลี่ยน
โอเคโอเคตามนั้นเลยเนาะ
เปลี่ยนเป็นเบอร์ L
ใส่ถุงยางไว้เฮ้ย บัดเราก็จะไปพบกันอยู่บ้านสนามไซเพิ่นเนาะ บ้านแม่เนาะพี่น้องบ้านเกิดของกานาละ อันนี้บ้านอยู่ปัจจุบันบ้านไซอุดมเด้อพี่น้องเด้อ
เราไปเย็บใส่เดี๋ยวแบบเขาพรรษาสิได้ใส่งาม
อ่ะไปกันเลยพี่น้อง เอาฮอดเด้อพี่น้องเด้อ
เอามา
เอาสบายดีกล้องนะแม่
อ่ะสบายดีพี่น้อง
อันเดเสือก็ได้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้เพิ่นมีของตอนของฝากมาให้แม่ย่าเนาะ
ให้เจ้าลองเบิ่งเด้อแม่เด้อ
แม่นแม่นโอ
ขาดมันบ่ได้แล้วไปเปลี่ยนคืน
้งามอะลี
ให้เจ้าลองเบิ่ง
เจ้าซื้ออยู่ในตลาดอันนี้บ่
ซื้อมาสิ
โอ้
ว้าว
มันก็งามได้สุดขาวเนาะ
โอ้เสื้อเนาะ
ให้เจ้านุ่งลงวัดลงว่าจังหน่อยห่อข้าวห้องน้ำ
แม่นแม่นแม่น
เป็นคนอันนั้นบกขาวนำ
<laughs>
คนนั้นบกขาวนำเสื้อเนาะ
พอคนบ่ ย่านคนบ่ขาวนำเนาะ
เสื้อขาว
เป็นไง เนาะ
สุดขาวมาให้แม่ย่า โอ
เอาแม่
ตั้งสาวขาวเนาะ
้
งามอยู่บ่มักอยู่บ่
พี่น้องเลยมันเท่าแล้วมันก็ไปนี่เลยเนาะไป
โอ
มักอยู่
สังขาร
้มันสิเบิ่ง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 จักว่าเป็นจังได๋สิน้อยโพดจัก
บ่ล่ะ
บ่เล่นซื่อเพิ่นน้อยใจเพิ่นว่า
เจ้าเองบ่ซื้อลูก
ฮะ
ฮะ
เมียเฮาซื้อ
ก็ซื้อจังนี่ซื้อมาเสื้อมากระแลงนี่อันนี้ก็ไม่เท่าสีมีแต่เสื้อมากระแลงก็ว่านะมากระแท้เสื้อมากระแลงอัน
บ่นุ่งในเฮือนในซ่านแหละคือว่ามันเย็นดีพี่น้องเอ้ยจังใส่เสื้อมากระแหล่งอะนะคันไปบนอื่นแม่ก็บ่ใส่ดอก
เออ
คือว่าอยู่ในเฮือนในซ่านมันสบาย นุ่งก็สบายมันเย็นแน่พี่น้องเอ้ย
อย่าเอาจอกมาบ่เท่านี้เพิ่น
ยิ้มยังเด้อย่า เพิ่นก็สวมเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อย่าจองเด้อคันได้อ้วนขึ้นกว่านี้จองแล้วนี่
โอ้ยบ่มีแล้วอ้วนนะ หกสิบเลยเนาะ อ้วนอ้วนกัน สี่สิบห้าสิบพูนเลยเนาะ
นุ่งร่องเหมือนกัน
หกสิบปลายหกสิบแล้วนี่สิไปจะอ้วนโธ่
หกสิบนี่นะแม่เขารักหกเลย
มีแล้ว
ฮอดรักหกหรือบ่แม่
ห้าสิบเก้า เกือบสิเข้าแล้ว ปีมะโรง
ดีแล้ว
ดีสุด
นุ่งสิ้นเบิ่งบัดนี้
ปีหน้าบ่รู้ปีหน้า
นุ่งสิ้นจังได้ยังบ่ทันได้หยิบ
เอ
ตอนนี้แม่เพิ่นก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
้ย
เป็นจังได ติดบักกระดุมก็ยังบ่ติดติดแล้ว
ยัง มีแต่เจ้าไปหยิบเอาเองเด้อแม่เด้อ
เออหยิบเองได้ดอก
ไอ้ ไอ้เจ้าคงให้ยิบให้
เป็นหยังดอกงามงาม
ตาอ้นเพิ่นเห็นมันงามแล้วไปซื้อให้แม่ย่าพี่น้อง
งามอยู่ โอ้ งามเด้อพี่น้องเด้อกับเข้ากันอยู่กับเสือเนาะ
งามบ่แม่
เอองามอยู่ลูกงามแล้วงาม
อืม
สมสิเฒ่าเลยเนาะนี่เอง คักอยู่ นะได้แล้วแม่สิไปหยิบสำเร็จเอาเด้อแม่สิหยิบเองดอก
หยิบสำเร็จเอาเนาะ
แม่นแหละสิ่งหมดนี่ต้องหยิบสำเร็จพี่น้องเอ้ย อันสิ่งแต้มนี่ก็บ่ยิบดอก เข้ากันดีเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อ
เสื้อกับสิ่งที่เข้ากันดีว่ะ
อืม
เด้
ส่วนพ่อว่าคือบ่กูคือบ่ได้ <laughs> เพิ่นว่า
ได้อยู่ตลอดพอนั่น
บัดแม่มอนมาก่อนพี่น้องเสื้อตัว
ถ้านุ่งเสื้อเก่าลูก
เอฟ ซี ผาง่ายบางเทื่อก็สิแบ่งให้พ่อ
บ่เสื้อเพิ่นเอามาต้อน
ตัวหนึ่งเนาะ
เสื้อตะอ้นกะหน้าเอามาต้อน
เก็บนุ่งเครื่องสูงก็พอตายเลยมันนุ่งบ่เบิด
นี่ งามแล้ว
สูงบ่นุ่งกูนุ่ง
เข้ากันเป๊ะเลยพี่น้องเลย อืมค่ะ แบบไม้อิตาลี นี่ไม้อิตาลี ตะกี้เขานิยม
มีแต่เจ้าไปยิบเด้อแม่เด้อ
เออแม่สิไปยิบ
เสื้อเพิ่นว่าจะเคินเด้อพี่น้องเด้อ
จะเคินกับมันจะขัดขี้แห่น้อยหนึ่ง
ยังหัดจักรแล่
เวลาเฮาใส่เสื้อซ่อนในก็ยัง มันอันนั้น ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนบ่มั่นใจบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนลูกเปลี่ยนเสื้อมันเคินกึ่งเด้ง
เป็นเปลี่ยน เขินเนาะ
ขนาด
มันแมวนี่ได้เสือเนาะวะ เพื่อนแม่ก็ปลูกชมพู่เด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยหมากอีหยังหมากนอต นี่คือหมากนอตเด้อพี่น้อง มาเทื่อนี้ก็สิ ต้นไม้ก็สิใหญ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเอาเมียก็สองปีแล้วเด้อ <laughs> ก็สิมาเห็นความแตกต่างเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เคยอยู่ ไปอยู่เวียงจันทน์ก็ปีหนึ่ง มาเอาเมียก็สองปีก็บ่ได้อยู่บ้านประมาณสาม ปีนะพี่น้องไปๆมาๆคือพี่น้องเห็น ต้นไม้ก็สิขยายเจริญเติบโตหลายแล้วพี่น้อง เป็นเรือน ของกาน้าเนาะ ที่ นี่ <laughs> ที่ เอฟ ซี ยื่นมือเข้ามาซอยกับพี่น้องเลยสิเป็นงานตกแต่ง อุปกรณ์นะพี่น้องเนาะแบบเป็นรถราง อ่ะขอบคุณแทนน้องชายพี่น้อง ที่ได้มาถึงจุดนี้เนาะ
ก็เอาแต่ว่ายังหัดหัดได้หนึ่งมันว่าให้หัดได้หนึ่งลูกว่า
เพิ่นก็เปลี่ยนใจอีกแล้วบัดนี้ <laughs> สองจิตสองใจแม่กาน้าพี่น้องเอ้ย
ลูกว่าอย่าให้มันมันมันผู้ดีโตก็พอแล้วเสือแบบนี้
เอ่อ ตกลงบ่เปลี่ยนเนาะแม่
บ่เปลี่ยน
เออ
ได้เลย
พอดีเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบใจขอบใจเลย
ก็มาเฮือนแม่ซีต่อเด้อพี่น้องเด้อ สร้างเด่นเพิ่นก็ตำหยังให้กินนะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สบายดี มา ส้มตำตอนเที่ยง
ตำบักหุ่ง ฝีมือสร้างเด่นเด้อพี่น้องเด้ออืมแซ่บบ่เด่น
บ่เขาแล้วนะกินธรรมดานะ ธรรมดาของเขาห่วย
ก็เอิ้นว่าพี่มือแบบตำบ้านๆเด้อ
ของแบบอะไรมันแบบผมนะ
แซ่บอยู่เนาะ
อืมแซ่บอยู่
บริขาดบริษัทน้ำตาลอย่างเดียว
ตำบ่ใส่น้ำตาลตำลาว
บ่เน้นเครื่องมันทานนี่มาคุง
มันนั่นเครื่องเครื่องมันอยากครบนะ
เอามั้ง
เครื่องคนเล่นเหรอ อืมเล่น ทำธรรมดา ก็ ไปซอยไปช่วย ก็ได้เลยก็กระปุ้น
ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชม ซองกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง
เอาบ่ผักบก
สิกลับแล้วบัดนี้
ฮะ
บก
จักแล้ว
จักสิยังไงเนาะเด่นเนาะ
บก
อ่ะบ๊ายบายพี่น้องลาไปก่อน
การละเสียง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกะหน้ามาลินในเฮือนแม่ซีมื้อนี้เนาะไปตำมะคุงได้มื้อนี้
สวัสดีครับปะลุงสุขุมคนเด้อ
ฝากติดตามช่องเซฟเพน Channel หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เป็น channel เด้อพี่น้องเด้อโอเคเนาะ
อ่ะ
บ๊ายบายเนาะ
มาเด้อ
เฮ้ย